อืม ห้อยหลงเหลงมาพรวนดินให้ครับพุ่นเอ้ยหูจักความแท้หลงเหลง กินข้าวแล้วมาพรวนดิน พรวนดินแล้วไปนอน เออเลี้ยงหมูก็ดียังซี่ได้แล้ว <laughs> เลี้ยงหมูก็ดียังซี่ อ่ะพรวนดินให้แล้วไปนอนเซ้ยอยู่บ้านพุ่นละเมื่อยตี อืม หัวพ่อมันขี้คร้าน <laughs> ไม่เฮ็ดแทน เบิ่งห้อยเพิ่นปะน้อย เบิ่งห้อยเพิ่นปะน้อย เนี่ยก็ห้อย คาดห้อยไถไถไว้เด้อเพิ่นเพิ่น เอ้ยปลูกผักก็สิงามเนาะลงเหลง เออไปพาลูกน้องไปหากินนู่น เออ ไอ้ไอ้เงินนำทีม เก็บไข่ครับเก็บไข่
โย
ทำไมไม่เอาฟางรองกันล่ะครับจะแตกไหมครับ
ไม่แตก
ไม่แตกใช่ไหมครับ
ครับ โย โย
โอ้มาแอบไข่อยู่ตรงนี้ต้องเยอะ ช่องนี้ก็มี